ปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า พาเจ้าหญิงกลับบ้านเจ้าหญิงหน่อย
โอเคไปเลยครับไปผจญภัยกลับบ้านเจ้าหญิงกัน โอเคเดี๋ยวจะพาเจ้าหญิงปาลินไปส่งบ้านนะครับทุกคนในระหว่างทางจะมีอะไรบ้างนะทุกคนไปเลย โอ้ขึ้นข้างบนดีกว่า ลงข้างล่างไม่ได้เดี๋ยว มันดูก่อนนะลงข้างล่างได้หรือเปล่าขึ้นข้างบนดีกว่าขึ้นข้างบน โอ้ยขึ้นข้างบนถึงปราสาทเร็วก่อนนะ โอเค โอ้ขึ้นไปฝั่งนี้เลยครับเราอ้อมไปฝั่งเลยข้างนี้เลยครับ นี่คือมาถึงด่านจระเข้แล้วนะทุกคน ระวังตกลงไปนะกระโดดดีๆนะเจ้าหญิง
นี่มันป่าดอกไม้กระโดดลงได้
โอเคลงไปเลยค่ะเดี๋ยวมีจระเข้นะไปค่ะตัวที่หนึ่ง อึ๊บโอ้โห โอ้โหใกล้เกือบไปแล้วทุกคน น้ำใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ เยี่ยมเลย ไปอีกจะปาลินสู้ๆปาลินสู้ๆโอ้โหไปแล้ว อ๋อเจ้าหญิงสู้ๆ
แต่มัน ยากมากเลยอ่ะ
มันยากมากเลยใช่ไหมโอ้โหไปแล้ว โอ้โห ผ่านด่านที่มีจระเข้กินคนแล้วทุกคนไปค่ะ ด่านต่อไป โอ้โห เจ้าหญิงนี่ปีนสนุกจริงๆเลย ใกล้ถึงบ้านเจ้าหญิงโอ้โห มีเครื่องกีดขวางด้วยทุกคน จะไปทางไหนดีล่ะ ไปทางไหนดีนะ โอ้โห ไปทางนี้ดีกว่า อุ้ยทางนี้มีหลุมอวกาศด้วย ทางนี้ก็เป็นภูเขาทางนั้นก็เป็นเครื่องกีดขวางเอาไปทางนี้ดีกว่าไปเลย อุ้ยทางนี้ตันนะไปทางนี้ อย่าตกอันสีแดงนะ ไปเลยค่ะ
เอาไว้ลงกระจกอันสีดำนะ
อย่าตกลงไปสีดำนะโอเค โอ้ ไปได้แล้วโอ้โหไปแล้วทุกคนไปแล้ว โอ้โหไปแล้ว โอ้โห โอ้โหไปแล้วเหรอเจ้าหญิง
มานี่
โอเครอพ่อด้วยพ่อ โอ้โห โอ้รอพ่อด้วย
อย่าตกอันสีขาวนะพ่อ
โอเคเจ้าหญิง ระวังนะมีจระเข้อยู่นะ ไปเลย อันนี้มันเป็นเขาวงกตหรือเปล่านะมันจะลงที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่เป็นการฝึกตรงตัวของเจ้าหญิงปาลีนะทุกคนไปแล้วเย้ โอ้โอ้โอ้ ยึบโอ้โห ผ่านได้อย่างฉลุยเลย ไปเลยครับ โอ้โหเรามาถึงจุดเดิมนะทุกคนเป็นเขาวงกตแน่นอนเลย ใช่มันเป็นลงสไลเดอร์นะ ปาลินลงเลยนะสไลเดอร์ โอ้โห
หนูไม่เอาหนูกลัว
ลงสไลเดอร์เขี้ยวงูไหม ไปเลยไปตามหาบ้านเจ้าหญิงอีกอันนี้มันเป็นเขาวงกตนะทุกคน ขึ้นข้างบนไหม ไปค่ะ
อันนี้เราลงมาแล้ว
โอเคมันยังไม่ถึงเลยบ้านเจ้าหญิงไปค่ะเราต้องหาทางใหม่นะ ไปทางไหนนะ
พ่อหนูอยากขึ้นสไลเดอร์
โอ้ทุกคนสไลด์นี้อันนี้น่าสนุกจังเลย โอ้ยนี่ไหนบ้านเจ้าหญิงตรงนี้ เฮ้ยบ้าน อีกรอบเหรอ
อันนี้ลงได้เพราะว่ามันเป็นดอกไม้แต่สวย
โอเค
วิ่ง
โอ้ยตะลุย ทุ่งดอกไม้เราไปเด้อ
จระเข้ตามเราเอา
ไปเลยค่ะ โหไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็วจะถึงบ้านแล้ว โอเค ไปได้แล้ว เราไปฝั่งนู้นไหมที่เป็นสีเหลืองอ่ะ นี่เราไปฝั่งนี้เลยจะถึงบ้านเจ้าหญิงทุกคนแต่ต้องผ่านด่านเครื่องกีดขวางนะ แล้วก็มีหลุมอวกาศด้วยไปเลยไปเล่น ขี่นี่เลย
อย่าให้ตกหลุมอวกาศนะ
โอเคอย่า อะไรนะครับ
อย่าให้ตกหลุมอวกาศนะเดี๋ยวตกตาย
โอเคไปเลย
ยาฮู
โอ้โห วับไปแล้ว โอ้โห ผ่านด่านแล้วทุกคนมันต้องขึ้นตรงสีสีนะปริน ก้าวตรงสีไปเลยครับ นู่นน่ะไปถึงนู่นน่ะเห็นไหมมันมีที่ลงอยู่ อึ๊บ โอ้ที่นี่สีสันสดใสมากเลยนะปริน ไปต่อเลยครับใกล้ถึงบ้านเจ้าหญิงแล้วทุกคน นู่นบ้านเจ้าหญิงอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมนู่นนู่น มีบ้านเจ้าหญิงอยู่ฝั่งนู้นเราต้องผ่านด่านเชือกเลเซอร์
สวัสดีค่ะประกาศจากคนบ้านบอลนะคะน้องๆที่มีสายรัดข้อมือสีส้ม
โอ้โหอันนี้เชือกเลเซอร์นะทุกคน
ขอเชิญผู้ปกครองมารอ
เราต้องตะลุยผ่านไปนะ
โทรสตาร์ได้เลยค่ะ น้องๆ
โอ้โหปรินไปแล้วโอ้โหผ่านด่านอย่างรวดเร็ว
เลยนะคะ
โอ้ลูกบอลหนาม
ผู้ปกครองมารอรับน้อง
หลีกหลีกหลีกมัน
ตาของ
โอ้ใกล้ถึงแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ้โห
นี่ด่านจระเข้เนี่ย
นี่ด่านจระเข้ทำยังไงล่ะจะไปได้ เฮ้ยเราไปฝั่งนี้ดีกว่า
จะไป อยากให้ตกนะ
โอเค อุ้ยอันนี้ก็เป็นหลุมจระเข้ทุกคน ไปเลยเจ้าหญิง
ลงเขาตามเขา
ไปทางไหนดี โอ้ทางนี้เหรอ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงบ้านเจ้าหญิงหรือยัง อุ้ยจะถึงบ้านเจ้าหญิงหรือยัง โอ้ นู่นบ้านเจ้าหญิงอยู่ตรงนู้นน่ะ
ที่ต้องการ
ทุกคนนี่ทุกคนเราจะไปลงพอเรามาเข้าบ้านเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะมาลงสไลเดอร์ยักษ์อันนี้นะ เดี๋ยวพ่อกับปรินนะครับจะลงพร้อมกันเลย อะไรนะ เย้เรามาถึงบ้านเจ้าหญิงแล้วเรามาส่งเจ้าหญิงถึงบ้านแล้วทุกคน เย้ เอาเจ้าหญิงหายตัวไปที่ไหนล่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เจ้าหญิงเอ้า เจ้าหญิงไปไหนมา
เจ้าหญิงเห็นทางลง ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย